أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับผู้ที่เข้าสู่ เว็บไซต์ กุรอานนี้นะครับก็ขอยินดี สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ได้รับโอกาสนี้สำหรับในวันนี้นะครับผมอยากที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องของอายะตุลกุรซีนะครับความประเสริฐของอายะกุรซีซึ่งเราเห็นได้ว่ามวลมุสลิมของเรานั้นให้ความสำคัญกับอายะกุรซีกันเป็นอย่างมากไม่ว่าจะในงานบุญต่างๆที่มีขึ้นนั้นนะครับมวลมุสลิมของเราก็จะอ่านอายะกุรซีหรือว่าในเวลาที่จะเดินทางนะครับมุสลิมของเราก็จะอ่าน อายะตุลกุรซีกันนะครับนั่นเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของมุสลิมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับแล้วก็ความประเสริฐของซูเราะห์ของอายะกุรซีนี้นะครับผมอยากที่จะ หยิบยก อายะกุรอานในโองการนี้นะครับก็คืออายะตุลกุรซีนี้ นะครับอ่านให้กับ ท่านผู้ชมนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์บักเราะห์นะครับซึ่งอายะตุลกุรซีนั้นอยู่ในซูเราะห์บักเราะห์นะครับโองการที่255ซึ่งเหล่านักวิชาการนะครับต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าอายะตุลกุรซีนั้นมี อยู่โองการเดียวนั้นก็คือโองการที่255คือเริ่มตั้งแต่อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูจบด้วยวะฮุวัลอาลียุลอาซีมซึ่งในตรงนี้นะครับก็มีหะดีษจากท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับท่านได้กล่าวว่า อายะตุลกุรซีนั้นเริ่มต้นด้วยอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูและจบด้วยวะฮุวัลอาลียุลอาซีมแต่เดี๋ยว การที่มุสลิมของเรานะครับได้อ่านหลังจากโองการนี้อีก2โองการนะครับคือ ลาอิกรอฮะฟิดดีนกอตตะบัยยะนัรรุชดุมินัลฆอยนะครับคือโองการที่256และก็257นั้นเนื่องจากมี หะดีษนะครับบทหนึ่งจากท่านอิหม่ามไซนุนอาบีดีนอะลัยฮิสสลามท่านได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ได้อ่านนะครับ ต้นโองการนะครับของต้น4โองการของต้นซูเราะห์บักเราะห์แล้วก็อายะตุลกุรซีแล้วก็ต่อด้วย2โองการหลังจากอายะตุลกุรซีหลังจากนั้นต่อด้วยอีก3โองการนะครับซึ่งเป็นโองการสุดท้ายของซูเราะห์บักเราะห์นะครับเขาจะได้รับ ผลบุญต่างๆมากมายนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับเขาเขาจะ ความเลวร้ายต่างๆความชั่วร้ายต่างๆทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์นะครับเขาจะไม่ประสบกับความยากแค้นความยากเข็ญนะครับความยากจนแล้วก็จะรอดพ้นจากอาซาบนะครับแห่งอาลัมบารซักนั่นเอง นี่คือที่มานะครับส่วน อายะตุลกุรซีนั้นก็คือมีโองการเดียวก็คือโองการที่255นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในโองการนี้ว่า อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูอัลฮัยยุลกอยยูม ลาตะคุซุฮูซินะตุวะลาเนาม ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิฮิ ยะอ์ละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุมวะลายุฮีตูนบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชาอะวะซิอะกุรซียุฮุสสมาวาติวัลอัรฎ วะลายะอูดุฮูฮิฟซุฮุมาวะฮุวัลอาลียุลอะซีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในโองการนี้ว่า อัลลอฮ์ ผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์พระองค์ทรงมีชีวิตพระองค์ทรงดำรงอยู่ลาตะคุซูซินะตุวะลาเนามความง่วงและการหลับไหลไม่สามารถที่จะครอบงำพระองค์ ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอารฎพระองค์ทรงสิทธิ์ทั้งในชั้นฟ้าและแผ่นดิน พระองค์พระผู้ซึ่ง มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิฮิใครเล่าที่จะ ให้การอนุเคราะห์ณพระองค์ได้อิลลาบิอิซนิฮินอกจากด้วยการอนุมัติจากพระองค์ ยะอะละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุมพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาวะลายุฮีตูนบิชัยอิมมินอิลมิฮิและ พวกเขาไม่สามารถที่จะครอบคลุมสักเพียงเล็กน้อยจากความรู้ของพระองค์อิลลาบิมาชานอกจากสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์พึงประสงค์เท่านั้นวะซิอะกุรซิยุสสมาวาติวัลอารฎ อำนาจของพระองค์ ทรงแผ่ไพศาล ปกคลุมทั่วชั้นฟ้าและแผ่นดินวะลายะอูดูฮูฮิฟซุฮุมาและการพิทักษ์ปกป้องมันทั้งสองชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นไม่สามารถที่จะทำให้พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยละเหนื่อยล้าได้เลยวะฮุวัลอาลียุลอาซีมพระองค์ทรง สูงส่งพระองค์ทรง ยิ่งใหญ่ นี่คือความหมายโดยรวมนะครับของอายะตุลกุรซีฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าจากเนื้อหาสาระจากความหมายนะครับของโองการนี้ ซึ่งกล่าวถึงเตาฮีดกล่าวถึงการเป็นพระเจ้าองค์เดียวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงเอกานุภาพของพระองค์กล่าวถึงอำนาจของพระองค์นะครับในโองการนี้มีคำว่ากุรซีอยู่นะครับซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ได้เรียกโองการนี้ว่าโองการว่าอายะตุลกุรซีซึ่งเป็นชื่อที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งไว้นั่นเองและเหล่าบรรดาสาวกในสมัยของท่านนั้นก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายว่าได้อ่านโองการนี้กันอย่างเป็นประจำนั่นเอง คำว่ากุรซีนะครับดังที่มีปรากฏอยู่ว่าวะซิอากุรซียุฮุสสมาวาติวัลอารฎซึ่งเดิมทีแล้วนั้นคำว่ากุรซีที่เป็นที่รู้กันนั่นก็คือ ใน ยุคปัจจุบันที่เข้าใจกันนั่นก็คือหมายถึงเก้าอี้นะครับแต่ในตรงนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเก้าอี้ที่เราเห็นกันอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับแต่มันเป็นคำที่สื่อถึงกีนายะเป็นคำที่บ่งบอกถึงพลังอำนาจนะครับ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองซึ่งในบ้านเรานะครับในภาษาไทยก็ใช้คำนี้เช่นเดียวกันนะครับเก้าอี้ที่สื่อถึงอำนาจนะครับอย่างเช่นเมื่อใดก็ตามที่มีการเลือกตั้งนะครับมีการเลือกตั้งกันเพื่อที่จะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือว่าตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆก็จะใช้คำว่าอะไรครับ ชิงเก้าอี้ ชิงเก้าอี้ตรงนี้ไม่ใช่มาแย่งชิงเก้าอี้ที่มีสี่ขากันอย่างนี้ไม่ใช่แต่มันเป็นคำที่กินายะที่บ่งบอกถึงอำนาจนั่นเองดังนั้นในโองการนี้ที่เขาเรียกว่าอายะตุลกุรซีนั้นเนื่องจากว่าเป็นโองการที่กล่าวถึงเอกานุภาพของพระองค์และเป็นโองการที่กล่าวถึงพลานุภาพนะครับ อำนาจ ในการปกครองชั้นฟ้าและแผ่นดินนั่นเองนะครับซึ่ง ฉะนั้นเราเห็นได้ว่าเป็นอีกโองการหนึ่งนะครับที่เรามวลมุสลิมได้รับตกทอดมาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาสาวกของท่านนะครับที่ได้ปฏิบัตินะครับในการให้ความสำคัญของอายะตุลกุรซีในการที่มานำมาอ่านเพื่อที่จะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆในการดำรงชีวิตซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นชิริกไม่ถือว่าเป็นบิดอะห์นะครับเพราะแท้จริงและเป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาสาวกของท่านก็ได้ปฏิบัติกันมานั่นเองฉะนั้นในการที่เรามุสลิมนะครับได้จัดทำงานบุญกันต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นงานบุญ ในการตะชีอะห์จินาซะห์ในการขึ้นบ้านใหม่ในการทำบุญต่างๆในการขึ้นเสาเอกนะครับในการที่จะสร้างบ้านในการที่จะเข้าอยู่บ้านใหม่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็น ซุนนะห์นะครับเป็นแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาสาวกก็ได้กระทำไว้เช่นเดียวกันเพราะเนื้อหาสาระความหมายของโองการนี้ก็เป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับดังมีหะดีษบทหนึ่งนะครับจากท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวถึงความประเสริฐของอายะตุลกุรซีนี้ไว้ว่าทุกๆสิ่งนั้นมีสิ่งจุดสูงสุดของมันและก็จุดสูงสุดของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็คืออายะตุลกุรซีนั่นเองหรือแม้กระทั่งท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบุคคลที่เป็นมุสลิมนะครับเป็นมุสลิมแต่ว่าเขาได้ปล่อยให้ช่วงระยะเวลานั้นผ่านพ้นไปโดยเขาไม่ได้อ่านอายะตุลกุรซีเพราะถ้าเกิดว่าเขารู้ถึงความหมายแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของอายะตุลกุรซีแล้วนั้นเขาจะไม่ละเลยในการอ่านมันนะครับฉะนั้นครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับสั้นๆที่อยากจะฝากไว้ให้กับเราท่านนะครับได้ทำการไตร่ตรองและตรึกตรองในเรื่องของอายะตุลกุรซีและนำมาในการอ่านนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันสุดท้ายนี้ขอพรวิงวอนจากพระองค์ขอให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ปฏิบัติตามแนวทาง สุนนะห์ที่แท้จริงของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์